I'm at an all time.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ
Wow.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ ชาแนล นะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่หน้าเกม Caishen Wins หรืออาแปะน้อยของเรานะคะทุกคน ลูกรักเรานั่นเองทุกคน มาดูนะคะ รอบเย็นรอบรอบเย็นประมาณตีสี่ตีห้าของเรานี่มันจะจ่ายให้เราหรือเปล่านะคะทุกคน หรือว่าจะไม่จ่ายให้เราเลยนะคะทุกคน มาดูนะคะ ในทุน สี่ร้อย บาทนะคะทุกคน ก็โอเค ทุกคนไม่พูดมากแล้วนะคะ เจ็บคอมากในช่วงนี้ สำหรับใครที่อยากให้ สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคทุกคนเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่หน้าเกมแล้วนะคะ พาเธอมาที่ สี่ร้อย นะคะทุกคน ไปค่ะ ไปซื้อ free spin กันนะคะทุกคน โอเค โอ้โห ไม่ดูอ่ะทุกคน ไปซื้อที่ bet ห้าก่อนนะคะทุกคน คือจะซื้อแต่ว่าไม่ยอมดูอ่ะทุกคนนึกว่าพามาห้าร้อยอ่ะทุกคน จะไปซื้อที่ bet สิบ โอ้โห รอบนี้เราขอเปลี่ยนนะคะทุกคน ไปที่คูณสิบแล้วก็ free spin ที่ยี่สิบนะคะทุกคน ลองดูนะคะ หมุนก่อนนะคะทุกคน ปกติเราจะเล่นที่คูณสิบแปดแล้วก็ข้างบนจะเป็นสิบสองใช่ไหมทุกคน แต่วันนี้เราขอเปลี่ยนนะคะทุกคน รู้สึกว่าเล่นแบบนี้แล้วมันจะไม่ค่อยอย่างทุกคน เออ มันจ่ายให้เราไม่ค่อยได้อะทุกคน แต่เรามาดูรอบนี้ดู แต่ไม่รู้มันเกี่ยวไหมนะทุกคน อันนี้คิดเองเออเองทั้งนั้นเลย วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะทุกคน รอบเย็นเรานะคะทุกคน ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะคะทุกคน โอเค คูณยี่สิบผ่านไป ตอนนี้มันเริ่มง่ายๆอยู่นะคะทุกคน แบบผ่านไปเรียบๆอยู่นะคะ แต่ก็มาดูนะคะ รายจ่ายเรามันจะจ่ายให้เราหรือเปล่านะคะทุกคน ยี่สิบ free spin เรานะคะทุกคน แห้วไปแล้วหนึ่งนะคะทุกคน โอเค ยังไหลอยู่เคสองไม่ได้นะคะทุกคน ได้มาสิบเอง สิบเจ็ด free spin เรา ยังไงต่อ แห้วไปแล้วหนึ่งทุกคน สิบหก ยังแห้วอยู่ทุกคน สิบห้าแล้วนะคะ ก็ยังแห้วอยู่ทุกคน อะไรจะขนาดนี้ทุกคน เออ นั่นแหละจ่ายบ้าง โอ้โห จ่ายมาให้อีกสิบทุกคน ได้มายี่สิบ สิบสาม free spin เราทุกคน โอ้โห ทุกคน ยังไงต่อ โอ้โห ทุกคน ได้มายี่สิบเจ็ดอีกแล้ว อีกสิบ free spin เรายังไงต่อทุกคน จริงชับ โอ้โห ทุกคน ดูมันจ่ายให้ทุกคน ไม่จ่ายให้ที่สุดนะทุกคน ได้มาห้าสิบเองอ่ะ อีกแปด free spin เราทุกคน มันอะไรจะขนาดนี้ทุกคน เดี๋ยวนะ อีกหก free spin ยังไงต่อ โอ้โห ทุกคนมาช็อตนี้อาแปะ ยังไงต่อทุกคนมา โอ้โห ทุกคนอาแปะเรานอนแปดร้อยแปดสิบทุกคน โอ้โห เอาเรื่องอีกแล้วทุกคน รอบเย็นเราทุกคน ยังไงต่อ อีกห้า free spin เรานั่นแหละเลขสิบสวยมากสี่สิบห้าแล้วยังไง K แถวสองมาต่อทุกคนมาสี่สิบยังไงต่อทุกคน นั่นแหละทุกคนยังไหลอยู่ A แถวสองยังไงต่อทุกคน โอเคมา เออนั่นแหละ A ทุกคนอย่างนั้นแหละทุกคนช็อตที่เก้าสิบห้าชิงฉับโอ้โหเสียดายชิงฉับแถวสองทุกคนนี่ถ้าได้ก็คือเต็มแผงไปเลยอ่ะตอนนี้ก็มีกาสองร้อยสองนะทุกคนอีกสี่ free spin เรานะคะทุกคนเอ้ยนั่นแหละทุกคน K แถวสองยังไงต่อทุกคน K K K A แถวแรก A แถวแรก โอ้โห A ไปอยู่แถวสาม โอ้โหอีกสองสาม free spin เราอย่างนั้นแหละทุกคน K แถวสองยังไงต่อทุกคน เอ้ยนั่นแหละทุกคนยังไงต่อทุกคน โอ้โหเลขสิบแถวสองไม่มา นั่นแหละทุกคนช็อตนี้เข้าไปยังไงต่อ K แถวสอง K แถวสองนั่นแหละทุกคนมาตัว Y นอนแล้วทุกคน ตัว Y ตัว Y แล้วทุกคนโอ้โหช็อตนี้เข้าไปสองร้อยทุกคน A แถวสองไม่ได้นะคะทุกคน โอเคสองร้อยสี่สิบถือว่า ปิดเกือบปิดปิดเกมได้สวยแล้วทุกคนนึกว่าจะไม่จ่ายให้เราเลยแรกๆคือมาแห้วมากอะทุกคน พอตอนนี้ก็เออ ได้แล้วทุกคน โอเค K แถว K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  ได้ไหมโอ้โหทุกคน เอ้ยนั่นแหละทุกคน K K ทุกคนโอ้โหช็อตนี้เข้าไป ยังไงต่อทุกคน โอ้โหไม่ไหลแล้วทุกคน รางวัลก้อนโตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะทุกคนโอเคทุกคน ก็เงินรวมหนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ดนะคะทุกคนก็เหมือนเดิมค่ะไม่ไปต่อแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็ลุ้นมากแล้วทุกคนเออก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ